ครับ
ค่ะล่าสุดก็คือเปิดเปิดเผยแล้วเนาะ
ครับผม
ว่าแบบว่ามารับบท
ครับ
เออกับอิงฟ้า
ในหนัง
ครับผม
อ่ะไม่งั้นถามว่าเขาดิวมาตอนไหน
เออ
ครับ
เขาดิวมาตอนไหนว่าที่จะ
จริงๆเราคุยกันมาประมาณสักพักหนึ่งแล้ว ประมาณ สามสี่ เดือน เอ่อ แล้วก็คือเราได้เห็นตัวบท แล้วรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ challenge มาก แล้วก็แบบได้เข้าไป cast กับพี่บอส แล้วก็คือเป็นประสบการณ์
อืม
cast ที่แบบผมไม่ได้
เจ็บเรา
cast อะไรแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็
อ๋อ
เอ่อ พอเหมือนแบบ เหมือนเรารู้สึกว่า วายมันได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
เออ แบบ
ก็
ตกลง
ก็คือมันต้องผ่านกระบวนการ casting เพื่อให้ดูว่าเราเหมาะกับบทบาทจริงๆ
ใช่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 ครับ
เออ
อะไรมันอะไรมันคือความน่าสนใจในบทบาท
อืม
กด spoil
ครับ เออก็ก็จริงๆมันมันมัน go มันไปนอกจาก boundary ที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวบทมันมีการพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆ
อืม
แล้วก็เอ่อ dynamic ของเรื่องอ่ะมันแบบค่อยๆไล่จนไปถึงแบบจุดที่มันแบบไม่น่าจะไปถึงได้ในช่วงแรกของหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อตัวบทมันมีความแบบที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วมันมีความใหม่
อืม
บวกแล้วมันก็มีความเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมีเอ่อ
อืม
element ที่มันแบบน่าสนใจเต็มไปหมดเลยในในหนังเรื่องนี้
หรือว่าเพราะมันเกี่ยวกับ แอล จี บี ที ด้วยมันคืออีกหนึ่งโจทย์ที่เราตัดสินใจว่าเราอยาก
ใช่ใช่คือมันเป็นเป็นประเด็นที่ผมพูดมาตลอดในในทุกๆ ครั้งที่ที่มีโอกาสอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีนะถ้าเราได้ represent ในการพูดเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
อย่างเจฟเองได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจว่ามาเป็นเราอะไรเงี้ย
ผมคุยนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คุยคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเหมือนแบบจากการได้ดูวิดีโอ
อืม
cast อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราอ่ะเออคิดว่าเนี่ยคือเป็นเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกว่าอยากจะเห็นใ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 นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เออคิดว่าบทมันถูกปรับใหม่แล้วก็แก้ไขมาใหม่หมดอะไรเงี้ย rewrite หมดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าเออก็อยากลองทำมันดูด้วยด้วยด้วยแม้ว่ามันจะ challenge มากนะ
เออแ
อืม
สำหรับ
ต่ว่าตอนแรกเจมีความกังวลเหมือนกัน
กังวลมากครับพี่
เออมันกังวลเพราะอะไรเพราะกระแสหรือว่าเพราะอะไร
ไม่กังวลเพราะว่าตัวบทมัน challenge มากครับผมแล้วก็เอ่อผมมีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะแบบเป็นห้าหกเดือนอะไรเงี้ยมันมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็เอ่อการที่จะต้อง
อ่า
transform ตัวเองไปเป็นคือเหมือนพองานเพลงอ่ะมันคือการเป็นตัวเราใช่ไหมครับมันก็คือแต่งานหนังอะมันคือการทิ้งตัวเราแล้วไปเป็นคนอื่น
อืม อ่า
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมัน challenge อยู่ประมาณหนึ่งแล้วอันเนี้ยเป็น
อย่างตอนที่เขามีปรับเปลี่ยนบทเจฟได้มีเสนอความคิดเห็นไหมหรือว่าได้ออกไอเดียอะไรเข้าไปไหม
จริงๆเขาเขียนบทมาเรียบร้อยแล้วพี่บอสพี่พี่บอสปรับบทมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเรียกเราเข้าไปเข้าไป cast อะไรเงี้ยเออซึ่งก็ตอน
อืม
cast ก็ก็เดาไม่ออกเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นแค่บางส่วนของของของหนัง
อืม
แต่ว่ามันเป็นก็เป็นบางส่วนที่น่าสนใจในในแต่ละ part ของหนังจริง
อย่างเจฟเองกดดันไหมคะเพราะว่ามันก็อ่ะเข้ามาเหมือนแทนพีพีอะไรเงี้ย
เปลี่ยนตัว ใช้คำว่าเปลี่ยนตัว
ๆจริงๆผมไม่รู้สึกว่ามันผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรผมผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกดดันผมกดดันกับเรื่องบทมากกว่าเพราะว่าผมในฐานะเป็นนักแสดงอ่ะมันคือสิ่งที่ต้องทำการบ้านจริงๆคือตัวบทแล้วเราจะเป็นคนคนนั้นอ่ะในในหนังเรื่องนี้ได้ยังไง
อืม เออ เออเออ
อืมอย่างนั้นมากกว่า
ไม่งั้นพี่ถามเจฟแล้วเจฟกดดันในเรื่อง character ไหมเพราะว่ามันจะต้องผิวดำโกนหัว
เออ เออจริงๆมันมันไม่เชิงกดดันครับ แต่ผมมาอยากเห็นตัวเองในแบบนั้น ผมรู้สึกว่าอยากจะแบบ คือจะต้องไปเป็นคนอื่นอ่ะ มันก็ต้องไปเป็นคนอื่นจริง มันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจริงๆ แล้วก็อยากจะ transform ไปเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ไม่มีไม่มีใครเคยเห็นอะไรเงี้ย
ตัวตัวเจฟจะ transform ไปสุดแค่ไหนรู้ไหมความว่ายอมจริงเลยไหมหรือ
ยอมเปลี่ยนลุคแค่
อันนี้
ว่า
ไหน
อาจจะต้องซื้อบัตรบัตรเข้าไปดู
อ่า
แต่เราคิดมีภาพในหัวแล้วใช่ไหมถ้าเราจะต้องมันต้องมี character ที่เขาเป็นไง
เราเรามีการคุยกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมเรื่องโกนหัวเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
แต่เราไม่ติดกับเรื่องสวนทุเรียนใช่ไหม
เออ
ผมชอบกินทุเรียนมากนะ
เออ
ผมชอบหมอนทองมากเลย
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องนี้มาก็เลยเรียกผมไป cast หรือเปล่า
อันนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เจฟ
เออ
เอ่อน่าจะช่วงเอ่อปลายปลายปีหรือต้นปีปีที่จะถึงเนี่ย
เออตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างลูกมีเวิร์กช็อปหรืออะไรยังไงบ้างไหมเพราะว่าเราต้องเล่นกับอิงฟ้าเหมือนเป็นการร่วมงานครั้งแรก
อืม ก็ ครับช่วงนี้ก็ น่าจะต้องนอนก่อน
อ่า
อ่าใช่แนะแนะแนะนำเป็นการนอนก่อน
อ่าพอไม่ได้ค่อยได้นอนเลย
ไม่ค่อยได้นอน เออคือจริงๆไม่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่า prepare เรื่องของการแบบว่า look ในในหนังจะเป็นยังไง
เออ
ต่างแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พูดคือมีมีการผิวสีแทนมีเอ่อมีการแบบ
เออ เออ
transform อะไรในในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็สนุกนะสนุกผมไม่เคยแบบ work ที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยาก
แสดงว่าช่วง part ที่จะไปถ่ายทำนี่คือเจฟอาจจะหายจากงานเพลงไปเลยไหมหรือยังไง
ไม่ครับผมยังทำอยู่นั่นคือสิ่งที่ challenge ประมาณหนึ่งครับที่ที่เราต้องแบบทำทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
เออ อ๋อ อืม
จริงๆลุคที่มันเปลี่ยนไปคือเราจะต้องเปลี่ยนไปเลยหรือว่าเอาใช้เอฟเฟกต์เข้ามาแต่งเพิ่ม
มีผมว่ามันน่าจะมีหลายแบบ มันน่าจะมีเปลี่ยนไปเลยด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
อืม
ครับผม
แต่อันนี้คือยังไม่ได้เวิร์กช็อปกับอิงฟ้า
ยังไม่ได้เวิร์กช็อปแต่ว่าผมมาเห็นบททั้งเรื่องของเรื่องนี้แล้ว
อ่า
แล้วก็ มันก็สุดจริงๆ มันแบบไปสุดจริงๆ ในใน way ของมัน
อันนี้แง่ความตื่นเต้นที่ต้องร่วมงานกับอิงฟ้าเราก็แบบอืมเราตื่นเต้นมากแค่ไหนมันแบบเป็นการเจอกันที่แบบยิ่งใหญ่นะ
ครับ จริงๆ น่าตื่นเต้นนะมันมันผมรู้สึกว่าการได้ร่วมงานกับเอ่อเอ่อแบบไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครก็ตามในเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทุกคนเขามีเขาเป็น professional กันหมดอิงฟ้าพี่เต้ยหรือว่า whatever อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออการได้แชร์ experience ได้การทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็ น่าจะเจ๋งดีอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะฝากให้ติดตามจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมเอ่อสามารถคือตอนนี้ในเวิร์กช็อปน่าจะได้ดูกันน่าจะช่วงปลายปลายปีหน้าช่วงกลางๆหรือปลายปลายปีหน้าเอ่ออันนี้เราบอกได้ไหมครับ อะไรนะครับ
ยังไม่กำหนดฉาย
อ๋อยังไม่มีกำหนดฉายนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอทุเรียนรอรอทุเรียนโตก่อน
นะครับผมผมก็ถามเลยตรงนี้
เออ
นะครับผม
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บพี่เจฟอินเสิร์ตครับลูก อืม
เดี๋ยวผมจะค่อยๆ full turn นะฮะ
อ่าน้องผมชันก็พี่ไก่น้องผมชัน
เจฟก็มีนะคะ